สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิวไฟฉายเบต้าแคปซูลจากนิตยสาร MILLENNIALS BOOK สำหรับของที่เอามารีวิวในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างแปลกเลยนะฮะนั่นก็คือนิตยสาร MILLENNIALS BOOK นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนิตยสารเนี่ยก็จะเป็นนิตยสารของญี่ปุ่นนะฮะโดยที่เล่มนี้จะพิเศษก็คือจะมีคอลัมน์เกี่ยวกับชินอุลตร้าแมนนะครับซึ่งหน้าปกก็บอกอยู่แล้วนะครับมีอุลตร้าแมนตัวเบ้อเร่อขนาดนี้นะครับพร้อมกับโลโก้ชินอุลตร้าแมนส่วนตรงนี้นะครับนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมซื้อเล่มนี้แล้วก็เป็นสาเหตุที่ต้องเอามาทำคลิปด้วยนะฮะนั่นก็คือของแถมในเล่มนั่นเองนะฮะมันก็คือเบต้าแคปซูลจากหนังชินอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับซึ่งเบต้าแคปซูลเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของที่มีลูกเล่นอะไรนะครับมันคือไฟฉายนั่นเองนะฮะแต่ว่าทาสการตลาดอย่างเรานะครับก็ต้องจัดนะครับผมกะว่าจะเอามาใช้เป็น prop ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไซส์จะโอเคหรือเปล่านะฮะและนอกจากนี้เขาก็ยังให้ถุงมือของโบไซโจหรือว่าหน่วยป้องกันภัยพิบัติซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งในหนังชินอุลตร้าแมนนะฮะนี่ขนาดว่าผมเองก็ยังไม่ได้ดูหนังเลยนะครับแต่ว่าเสียเงินให้สินค้าของชินอุลตร้าแมนเนี่ยไปค่อนข้างจะพอสมควรแล้วนะฮะหนังสนุกหรือเปล่าไม่รู้นะครับรู้แค่เสียเงินไปแล้วสำหรับหน้าปกก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ซื้อนิตยสารญี่ปุ่นเนี่ยเล่มที่มีของแถมก็จะประมาณนี้นะฮะตัวเนื้อหานิตยสารเนี่ยจะมีอยู่แค่ด้านบนนี้นะฮะแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกล่องสำหรับใส่ของแถมด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะเป็นสีขาวแล้วก็มีโลโก้ของคาโทคุไทนะฮะส่วนสันอีกด้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาแกะดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับเมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะเป็นแบบนี้นะฮะทั้งหมดนี้ก็จะประกอบไปด้วยถุงมือลายโบไซโจ1คู่แล้วก็เบต้าแคปซูล1อันนะฮะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนสนใจก็คงจะเป็นตัวเบต้าแคปซูลนี่นะฮะและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวไฟฉายเบต้าแคปซูลที่แถมมานะฮะซึ่งถือว่าดูดีเลยนะครับโอเคมากๆเลยนะฮะดูดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยขนาดเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับในหนังนะฮะถึงแม้ว่าดีไซน์ตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนกันในหนังเพราะว่าในหนังมันจะเป็นแท่งขึ้นมา4ด้านแล้วก็เป็น clear part สีแดงตรงกลางนะครับแต่ว่าอันนี้เขาทำเป็นแท่งเดียวกันหมดเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แต่ว่าถ้าเอาไปใช้เป็น prop เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะไม่ได้แย่เลยนะฮะสีเงินที่เขาลงมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างเบานะฮะเพราะว่ามันไม่ได้มีกลไกอะไรนะฮะแล้ววัสดุก็ทำมาจากพลาสติกนะครับซึ่งด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะมีโลโก้ของชินอุลตร้าแมนเขียนอยู่นะฮะพร้อมกับตรงนี้ก็จะเป็นรังถ่านซึ่งลูกเล่นของตัวเบต้าแคปซูลอันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะอย่างที่บอกมันเป็นไฟฉายนะครับพอกดตรงนี้ไฟมันก็จะมาติดตรงนี้นะฮะตัวปุ่มกดเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับพอกดแล้วมันรู้สึกเหมือนได้กดเบต้าแคปซูลจริงๆนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าตัว Proplica ที่กำลังจะออกในอนาคตเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นประมาณไหนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเอามาเล่นแก้ขัดก่อนได้นะฮะแล้วด้วยไซส์ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับในหนังแบบนี้นะฮะผมคิดว่ามันสามารถพกออกไปเล่นข้างนอกเป็น prop ได้นะฮะคือถ้าเกิดว่าตัว Proplica ของบันไดออกแล้วเนี่ยเป็นไปได้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะพกตัว Proplica ไปเท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแพงนะครับแต่พอเนี้ยที่มันราคาไม่ได้แพงแล้วมันก็เป็นแค่ไฟฉายธรรมดานะฮะมันก็เลยทำให้มีความกล้าที่จะพกออกไปเล่นข้างนอกเยอะขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าชินอุลตร้าแมนฉายในไทยเนี่ยผมก็คงจะใส่สูทแล้วก็พกไอ้นี่ไปดูด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านแล้วก็เปิดไฟกันดูนะครับ ซึ่งถ่านก็จะใช้เป็นถ่านกระดุม3เม็ดนะครับ เมื่อใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีใช้งานก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ แค่กดตรงปุ่มนี้นะฮะ เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟแสงสีฟ้า ซึ่งเราไม่สามารถเปิดค้างได้นะครับ จะต้องกดค้างมันถึงจะติด ถ้าเกิดปล่อยมันก็หยุดนะฮะสำหรับลูกเล่นก็มีเท่านี้เลยนะฮะ ไม่รู้จะเรียกว่าลูกเล่นได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็แค่ไฟฉายธรรมดานะฮะ เดี๋ยวจะลองปิดไฟดูนะครับว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้ลองปิดไฟดูแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดไฟของไฟฉายดูนะฮะ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะฮะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สามารถใช้งานได้เวลาแบบหาของในที่มืดอะไรแบบนี้นะฮะ ก็น่าจะพอโอเคอยู่ ลองเอามาตั้งหน้า Dyna Action Shin Ultraman กับ SH Figuarts Shin Ultraman ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ถือว่าดูดีเลยนะครับ ช่วยทำให้คอลเลกชันเนี่ยดูสมบูรณ์แบบขึ้นนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัวที่เหมือนกับในหนังเป๊ะ 100% นะครับ แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับของแถมหนังสือเนี่ยสำหรับตัวนิตยสารนะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมก็จะขอเปิดให้ดูผ่านๆนะครับ เพราะว่าคงจะไม่สามารถให้ดูเนื้อหาข้างในแบบเต็มๆได้นะฮะ เพราะว่าจะมีทั้งภาพที่ spoil เนื้อหาในภาพยนตร์นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์หนังสือนะครับ อยากให้ทุกคนไปหาอ่านเองนะฮะ ในคลิปนี้ก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังสือที่เกี่ยวกับชินอุลตร้าแมนแล้วนะฮะ ผมก็เลยอยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้ในคลิปนี้ไปด้วยนะครับ นั่นก็คือชินอุลตร้าแมนคุโซโทคุซัตสึเอกะ Design Works หรือว่าก็คือหนังสือ Design Work ของชินอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับ โดยหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นสีแดงทั้งหมดแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีโลโก้เรื่องพร้อมกับโลโก้ของคาระอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือที่มุมขวาบนของปกหนังสือจะมีเขียนไว้นะฮะว่า Shin Ultraman Design Works 超ネタバレ注意 ก็คือให้ระวังเพราะว่ามัน spoil ขั้นสุดนะฮะ ภาษาอังกฤษก็มีเขียนไว้ด้วยนะฮะว่า do not open this before watching the movie ห้ามเปิดสิ่งนี้ก่อนจะดูหนังนะครับ ซึ่งผมเนี่ยระเบิดตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือดูทุกอย่างในเล่มนี้ไปแล้วนะครับทำให้ผมรู้อะไรเกี่ยวกับชินอุลตร้าแมนที่ไม่ควรจะรู้ก่อนดูไปเยอะเลยนะฮะ มันทนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าป่านนี้แล้วเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าจะได้ฉายในบ้านเราเมื่อไหร่นะฮะ เรื่องหนังสือเล่มนี้มันก็มาถึงมือผมพอดีนะครับ จะไม่เปิดดูมันก็กระไรอยู่นะฮะ ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลการดีไซน์ทุกอย่างของชินอุลตร้าแมนเลยนะฮะ มีทุกอย่างจริงๆนะครับ แม้กระทั่งโลโก้เรื่อง ซึ่งผมก็คงไม่สามารถให้ดูเนื้อหาข้างในได้นะฮะ ต้องเสียใจด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่ามันจะ spoil หนักมาก มีทั้งเรื่องของ แล้วก็เรื่องของไหนจะ อีกนะครับ ซึ่งเซอร์ไพรส์มากก็คือ เล่มนี้คือมี spoil หมดทุกอย่างเลยนะครับ เล่มนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคัมภีร์ของงานดีไซน์ในชินอุลตร้าแมนทุกอย่างนะฮะ มีทุกอย่างจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลองไปหากันดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเนี่ยมาลองเปิดดูดีไซน์ดูก็ได้นะฮะ แล้วก็จะเห็นว่างานดีไซน์ของเขาเนี่ยแบบไม่ธรรมดาเลยนะแต่ละอัน หรือถ้าเกิดใครซีเรียสเนี่ยซื้อมาเก็บไว้ก่อน แล้วก็พอดูหนังก็ค่อยเปิดดูก็ได้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวตัว Beta Capsule แล้วก็การแนะนำหนังสือ Shin Ultraman Design Work สำหรับในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของเล่น แต่ว่าก็เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งของ หนังชินอุลตร้าแมนที่ผมก็คิดว่ามีเก็บไว้ก็ดีนะฮะตัว Beta Capsule ที่เป็นไฟฉายนี่ก็สามารถเอาไปเล่นเป็น prop ได้แก้ขัด prop ปิก้าของบันไดที่ยังไม่ออกไปก่อนนะฮะแล้วก็หนังสือชินอุลตร้าแมน Design Work นี่อีกนะครับที่ค่อนข้างจะมีข้อมูลสำคัญอัดแน่นอยู่เต็มเล่มเลยนะฮะก็เหมาะสำหรับเก็บไว้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันนะฮะตอนนี้ก็ลุ้นกันว่าตัวหนังจะได้ฉายในเมืองไทยเมื่อไหร่นะฮะผมนี่ก็ภาวนาทุกวันเลยนะครับซึ่งถึงแม้ผมจะดูพวก spoil จากในเล่มนี้ไปหมดแล้วนะฮะแต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังอยากเห็นภาพจากในหนังจริงๆอยู่ดีนะครับเอาไว้ถ้าเกิดว่าหนังได้เข้าฉายในไทยแล้วทุกคนได้ดูกันแล้วเนี่ยก็ค่อยมาทำคลิปพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะจะไม่มีการให้คะแนนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของเล่นก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับที่คิโนคุนิยะก็น่าจะสั่งได้สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัวไฟฉาย Beta Capsule อันนี้หรือว่าจะเกี่ยวกับหนังชินอุลตร้าแมนที่ไม่รู้จะได้ฉายไทยชาติไหนหรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เสาร์หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ